สวัสดีครับ วันนี้รายการ best นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนแคสเกมกันเลยนะครับ ซึ่งการที่จะแคสเกมได้นะครับ ก็มีอยู่2อุปกรณ์นะครับ นั่นก็คือ 1ครับ อันนี้2เอ้ยไม่ใช่2ครับ แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ มันจะมาแถมกับไอ้นี่เลยนะครับ ซึ่งอันแรกนะให้เราโหลด SCR Pro 2 True นะครับผม ซึ่งโหลดได้ง่ายใน YouTube นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ครับ ใน Play Store นะครับผม แล้วอันที่สองนั่นก็คือ King Root นะครับผม ให้โหลดได้ในเน็ตหรือในอะไรของคุณเนี่ยแหละครับ นั่นแหละครับ ให้พิมพ์ไปว่า KIGO King Root ครับ King Root โอเคครับ เราเอาไปในนี้เลยครับ รอกันครับ โอเคนะครับ แล้วก็เข้าไป แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็น King ครับผม แล้วมันก็จะแถมไอ้นี่นะครับ ซึ่งถ้าเราลบอันใดอันหนึ่งไปนะครับผม เราจะแคสอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ถ้าหมดหัวใจก็มาที่ผมได้นะ ผมมีหัว